โอ้ยจื้อสวัสดีค่ะทุกคน Tsuyu มาแล้วนะ สวัสดีเราหนูทั้งหลายนะคะ สวัสดีคุณอุซาโกะนะคะ สวัสดีลูกพี่ฮาจิเบะนะคะ สวัสดีคุณคานาตะนะคะ สวัสดีคุณทีมนะคะ สวัสดีคุณชาเมลอนนะคะ เย่ Tsuyu มาแล้ว วันนี้ Tsuyu มาไวนะทุกคน เอ๊ะ <laughs> สวัสดีคุณนกแสกด้วยนะคะ <laughs> คุณนกแสก จะบอกว่าวันเนี้ย Tsuyu มีเกม Roblox เกมหนึ่งที่ Tsuyu รู้สึกสนใจน่าเล่นมาก สวัสดีคุณโดนัทนะคะ Tsuyu แบบ <laughs> โยโบ โยโบ วัสเมน Tsuyu แบบว่า อยากเล่นมากความจริง Tsuyu ก็มีของแท้นะ Tsuyu ก็มีLethal Company นะ ซื้อมานานแล้วแต่ Tsuyu ไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> เศร้าอะ Tsuyu ซื้อมานานแล้ว Tsuyu ไม่มีเพื่อนเล่นนะ เออเพื่อน Tsuyu เขาไม่เล่นเกมผีกันอะทุกคนเขาก็เลยกลัวเขาเลยไม่เล่น Tsuyu ก็เลยแบบเกมก็ดองไว้อย่างนั้นเลยนะทุกคน วันนี้ Tsuyu ก็เลยเห็นว่าใน Roblox มีเหมือนกัน <laughs> มีเหมือนกันเป็น Lethal Business นะทุกคน เป็นเกมแนวแบบเก็บของเอาไปขายอะไรอย่างงี้ใช่ชิวๆเก็บของชิวๆสวัสดีพี่มาลัยนะคะ <laughs> Tsuyu ยังไม่ได้ตัวเล็กนะพี่มาลัย Tsuyu ยังไม่พร้อมที่จะโดนย่อส่วน Tsuyu ยังไม่พร้อม <coughs> นึกว่าจะไม่ทันเพิ่งถึง เอ้ย ทันคุณสโกะทันใช่ไหมทันพอดีเลยเป็นไงล่ะ นี่ Tsuyu สลับจอแป๊บ นี่เกมนี้ทุกคน <laughs> เกมนี้ Tsuyu จะเล่นเกมนี้นะ แต่แน่นอนแหละมันต้องใช้ภาษาอังกฤษนะ แต่ว่า Tsuyu ให้คนดูแบกเอาแล้วกัน <laughs> Tsuyu จะให้คนดูแบกเอาแล้วกันนะทุกคน <coughs> แบบนี้ อัปเดตโจมตีไททัน พาราไดซ์สร้างเซิร์ฟวี เซิร์ฟวีนี่คุณคานาตะเป็นคนสร้างใช่ไหมคะ คุณคานาตะเป็นคนสร้างใช่ปะ ถ้าสร้างเดี๋ยว Tsuyu ไปเล่นก็ได้นะ เดี๋ยว Tsuyu ขอเล่นอันนี้ก่อน <laughs> Tsuyu ขอเล่นอันนี้ก่อนใช่ Tsuyu อยากเล่นมากๆเลย วันนี้ขอเป็นคนดูแล้วกัน <laughs> เฮ้ยพี่มาลัย <laughs> ทำไมอะพี่มาลัยเมื่อวานยังเล่นด้วยกันอยู่เลย พี่มาลัยเล่นเป็นเพื่อน Tsuyu หน่อย <laughs> Tsuyu ไม่อยากเล่นคนเดียวอะ Tsuyu เหงา Tsuyu เล่นเป็นเพื่อน Tsuyu หน่อยพี่มาลัย เฮ้ยคุณอุซาโกะบอกชิวๆใช่ปะอุซาโกะมาเล่นกับ Tsuyu ไหม <laughs> มาเล่นกับ Tsuyu ไหม มาเล่นได้นะ Tsuyu แบบต้องการคนช่วย เพราะว่า Tsuyu แบบ Tsuyu ไม่เก่งภาษาอังกฤษอะมันเหมือนต้องป้อนคำสั่งอะไรไม่รู้ด้วย ระหว่างนี้ขอไปสอดส่องอะ โอเค ไม่น่าได้ส่องละ เล่นเลย <laughs> เล่นเลย เล่นคนเดียวด้วย โอ้สวยแล้วออกแล้วกัน
Today you'll learn how to collect shrimp to sell for the company. You have a quota deadline to meet every duties,
คน เดียวโอ้ my god สวัสดีคุณไดโก้ด้วยนะคะ
which you'll be terminated if you do not reach it.
<laughs> ซียูออกแบบซียูลืมชวนเราหนูด้วยว่ะเดี๋ยวซียูออกก่อน
Start off by pulling that switch to end the ship.
ฮะ อ๋อยัง นี่ไงซียูชวนได้ปะนี่ซียูชวนได้ <laughs> คุณน้องเสกคุณน้องเสกเล่นไททันอยู่เนาะ เอ้ยพี่ชาย พี่ฮาจิเมะ เล่นเปล่า ซียูชวนได้ไหมเดี๋ยวซียูลองชวนแป๊บ หนูโดนัทไม่เล่นเปล่าไม่รู้ซียูชวนหมดเลย <laughs> ซียูชวนหมดเลย <coughs> เดี๋ยวต้องออกก่อนนะ อันนี้คืออะไรไฟฉายอ่ะ นี่ไงมันต้องอันนี้สวัสดีคุณบ๊อบนะคะ
Next, order a flashlight in the highlighted terminal.
โอ้ ซี ยูลงคนเดียวตอนนี้ลงเรือคนเดียว ซียูว่าซียูน่าจะออก ไม่รู้ว่าเข้ามาได้ไหม เอ้ยโหใช้ Robux จ่ายด้วยเหรอจริงเหรอพี่ เอา Robux เลยนะเดี๋ยวจะขอไปสร้างห้องก่อนได้ไหม No thanks ซิวขอดูแป๊บมันทำอะไรได้บ้าง item ไฟฉาย boombox ซิวออกก่อนดีกว่า ซิวคิดว่า เราหนูน่าจะตามไม่ได้เดี๋ยวซิวไปชวน ตรงนี้แล้วกัน เออ ซิวชวนตรงนี้ ซิวกดอีกรอบ <laughs> ซิวกดอีกรอบคุณสโกแล้วซิวกดด้วยนะ เข้าแป๊บ เย่ อะไร look like you new อ๋อ ไม่ tutorial ไม่ต้องก็ได้ เอ คนไหนคือ เอ้ยแล้วเสื้อส้มเหมือนกันเลยเสื้อส้มเสื้อจม คนนี้คือใครหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ซิวหาที่ยืนแบบ แมวเล่น เอ้ย คุณไดโก้หมุนเหรอ ไลหลุดอีกแล้ว กรีด ฮะ ไลหลุดไม่กอดเดี๋ยว แป๊บนึงนะแป๊บนึงทุกคน ทุกคนได้ยินเสียง Tsuyu ปะ ทุกคน เฮ้ยทำไมมันหมุนเล่าเกิดอะไรขึ้น OBS บึ้ม ทำไมมันหมุนน่ะ หรือว่า Tsuyu ควร หยุด โอเค สงสัยคงต้องหยุดแล้วก็ขึ้นใหม่นะ